วันนี้มาเที่ยวตลาดบ้านนิคมบ้านเดี๋ยวเสร็จแล้วเมาวะเนาะ <laughs> อยากถือคนกี่เมาเนาะ <laughs> ตลาดตลาดกับเขาวยังมาเล่นตลาดกับเขาวยังมาเล่น
ใหญ่อยู่แล้วค่ะ
ไก่ไก่มากก็เลยมาแวะ
คนถุงหามพอดีมันคำพอดีคนก็เลยอยากหลายอยากหน่อย
อ่าแวะส้มตลาดอยู่โอ้ยเอาเศรษฐีเศรษฐีเศรษฐีตัวนี่เอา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 เส้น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 เอาโอ้ตลาดเนี่ยอยู่ตลาดเนี่ยอยู่นี่ บ้าน
อันนี้ตะกรุดย่ำ
ใส่เอออาหารเขาสวยนี่อาหารเขาสวย
กระเป๋าก็มีนะจ้า
อ่ะอาหารเขาสวยเฮา
เปล่า
ไปครับน่ากินเลี้ยงน่ากินเลี้ยง
ขนมเบื้อง
อ่าปวดเบาไว้ยมาขอกับน้ำพระสัจจันทร์เออหาอันนี้บ้านยังก่อนนี่คมตำบลยังอำเภอยังเอาน้องหานบ่วันนี้คมเนาะน้องหานน้องหาน
อันนี้เป็นเป็นเป็นตลาดบ้านนิคมเนาะค่ะเนาะ
ตลาดตลาดประจำตลาดประจำ
ตลาดบ้านนิคม
โอ้ยพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งผู้ใดก็ได้
อำเภออำเภอหนองหานเนาะค่ะตลาดบ้านนิคมอำเภอหนองหาน
อ่ะ ไม่ใช่เศรษฐีอะนั่งอยู่นี่ ไปงวดสิมากซื้อซื้อลอตเตอรี่ตอนตัว
แต่ว่าตัวจริงมันรอ
โอ้ยขอบคุณแม่เอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอามาให้ดีเถอะนี่แม่
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
ได้นะครับ
ซื้อปลาทูนะ
นี่ห่วงเล่นเขา
พอไงตัวเนี่ย หนุ่มกว่าในทีวี
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆโอ้ยถือเกิดถือโอกาสเล่นให้ลอยเสย
อ่าจำเสียงได้เลยพ่อ
ฮะ
จำเสียงเจ้าได้เลยแบบ
โอ้ยเอาเป็นยังบุญเป็นยังบุญ
รถได้พ่อรถได้
เออเอา
หาแพ็คร้อยเดียวพ่อ
เออ
สองแพ็คพอ
เอาจากกัน
สอง
สื่อซีแถมหนึ่งครับ
ซื้อซี่แถมหนึ่ง
แมน
เอาพ่อเป็นจะเสือพ่อเป็นจะเสืออยู่เนี่ย
ครับผม
ซื้อให้เราเนี่ย
เอาหาแพ็ค
เออ
ปลาทูค่ะ
เอาเอา
มาได้ใจพ่อ
มาแต่สกลไม่เมียบ้านเห็นตลาดก็เลยสิไปหาซื้อกับเขาวสันตัว
กินแต่ปลาทูนะกินแต่ปลาทูค่ะมื้อนี้
ครับ
เอาแนวกินง่ายเนาะ
เนียนครับ
ไงบ่มีกับปลาทูปิ้งปลาทูทอดปลาทูแล้วก็แล้วทอนตัว
ครับ ขอบคุณครับ
เอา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 เจริญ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 
ได้ปลาทูเหรอค่ะมื้อนี้
ได้แล้วล่ะปลาวันทูปลาทู
เห็นได้น่าคิดบ้านเท่าไหม
จ้า
ได้คิดว่า
เอากินจะได้บักบกตัวไหนไม่บักวะ
มะขามเปียก
โอ้
ครับ
วาดบักบกขวาใหญ่ โอ้ตาพอดีผมก็ได้ แมนอยู่ยายแมนอยู่
กล้วยก็มี
เอาบักแจงบักแจงอีหลีบักแจงอีหลี
ใช่
โอ้ยถือกินปลาแดกไม่แห้งไม่แห้งเงาๆเหรอ
อยู่ใส่ละ
ไอ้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 มาซื้อของหวานซะก่อน
ชื่อหยัง
ซื้อของหวานดีไหม
โอ้ยโอ้ยไปตะตื่นพะโล
อย่าเปล่าอย่าเปล่ามาซื้อของหวานซะก่อน
โอ้ย แม่เอ้ย
เออ
หาเราขอบคุณหลายๆ
คือว่าเถ่าจักเทีย
เอาเท่าเขาไปไกลนี่อยู่
เออเออเออแมนอยู่
เออพ่อ ก็เห็นตลาดก็เลยไปหาเนี่ยกินเล่นก่อนมาสิดอกอ้าวสาธุเท่านั้นแหละแล้วขาดเพราะอะไรอะอันนี้เศร้าบาทบ่เออพริก
เมื่อกี้เคี่ยวบักพริกแดง
เอาอันนั้น สิบบาท เอ้
เอาเอามากันเอ่อมากันนี่นะบ่
ฮะ บักบักบวบ
เอาบ่
อืมตัว
เอาบ่
เอา เอาแล้วคนให้ซื้อ ต้องผ่านมันตัวแล้วมูนี่เออจ้านะเออนั่นละพ่อได้ใส่กินกับเจียวกับคนส่วนตัวนั่นขึ้นเอาเป็นจักบาทละมาเนี่ยเอา
ห้าสิบจ้า
อ้าวนั่นได้ละเด้อได้ละเด้อนี่เด้อบักบักเคียเคียเอากินที่ไหนบอกเออแล้วก็เจียวเตี้ยโอ้งามด้วยเนาะต้องเอายอดมันแม่อย่างงี้ได้แม่นหยังไงแม่น้องไม่สิ
เอาน้ำใหม่น้ำเหล้าก็ได้จะถุงเอาน้ำใหม่น้ำเหล้าก็ได้จะถุง
โอ้ ฮะ ฮะ
จักบาทแม่ เอาน้ำใหม่น้ำเหล้าก็ได้ เอาไปอู้กินกับนั่นนะ
เออ เออ นั่นเอาเศร้าบาท
อุดหนุนคุณยายเนาะค่ะเนาะ
ฮะลุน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 นะ
ถุงเดียวค่ะ
ลุงเดียวหรือสอง
ถุงเดียวก็พอ
แม่นบ่
แม่น
สองข้าก็เทียบเสียบเด้
แม่นแซ่บแซ่บอ่อนดีไปหยัง
อ่า
อ่อนดีไปหยังไปรถเจ้าเนี่ยเนาะ
อืมนั่นเอาคนนั้นเล็กๆละน้อยกัน เออเอานั่นเราเถียงไฟตู้เห็นบ่นั่นอยู่บ้านไหนเลยแม่อยู่บ้านไหนนี่โอ
จักปีแล้วค่ะคุณแม่
้ มันมันแปดสิบเลยทีลาด
คุณแม่ค้า
แปดสิบกว่า
แม่ค้าแปดสิบเลยเด้นี่แม่ค้า
เออมันแข็งแรงเลยเลยต่างเลย
อายุมันกวันยืนนะแม่เด้อ
โอ้ได้หลายแล้วบัดได้หลายแล้ว
สาธุสาธุ
ได้หลายแล้วบัดเออย่ำ
ยังดอกกระเจียวจ้ะ
ย่ำแล้วก็เจียวจี
สวัสดี
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ดีค่ะ
ยินแต่เสียงไว้ละ
โอ้ยครับขอบคุณหลายๆเอาลองของแกแล้วก็
หิวเมียไว้บ่ละบัด
โอ้ยเจ้าว่านี่ตัวคิวมันรักไปหนาเด้อเนี่ยพวกนี้แหม่เจ้าหมูวะนี่
บ่
อันไหนบ่ค่ะ
ที่
หมูบ่เอา
นะแม่นครับแม่นหาเนี่ยกินเล่นก่อนหาเนี่ยกินเล่นเอาไล่ก็ไม่พอละอ่าไม่อย่างไรทั้งพี่เดี๋ยวก็เด้อมีอย่างไรทั้งพี่โอ้ป่ ป่าได้ยังแม่
อุ้ยมีป่าน้ำ
เออคือป่าเนาะหามันก่อนป่า
แล้วสิได้หยังมันบ่
ทั้งว่านี่แล้วล่ะผมก็หาแนวกินรู้ป่าไปที่ตัวยังไง
ได้
ไม่อย่านั่งด้วยค่ะถุงใหญ่ๆด้วยค่ะ
เหรอ
ถุงใหญ่ๆค่ะ
ตรงไง
สิบบาทค่ะ
ครับครับแม่ครับเออเจริญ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 ครับดูสิกันโอ้ตลาดเนี่ยอยู่ด้วยสิพี่น้องมาลุงจริงน้อง
เอ๊ะพักอยู่ไสบัดนี้
ผู้เรียนน้องบัวลำพูสุวรรณคูหาผู้แหละ
ไปอยู่พุ่น
แม่นอ่าไปก็
เขาบ้านนะมา
จังไหนล่ะทั้งสิฝนมาเบื้องกล้องมาแล้วฝนกำลังตกแห้งอยู่ เออ เห็นตลาดก็เลยแวะซื้อแนวกินแรงก็น่าว่าสะดอก
จ้าจ้าจ้า พ่อกุ้งไปก่อย
เอาอยู่สาพันใส่อันเอาอีนั่นใส่พันได้กินอยู่ เออ
เจ้าเอา
สามสี่หลังหาหลังแล้วใส่แล้วจะได้ถ้วยสองถ้วยอยู่
ไม่ไง
เจ้าหันฮะ
เอามาก็ได้ไปแกงมันน่ะนะ
ใส่ มากยา
น้ำน้อยบักแม่
โอ้เนี่ย เอาเพิ่นก็ขายเพิ่นก็ขายนั่นแล้วกันซื้อ
เอาไปแกงใส่ไก่แม่ไก่คือเทิงโสนท่านได้กินหรือเสี่ยวหมากอันนี้หรือเสี่ยวหมากนั่นไป
มัน ฮะ แกงใส่ไก่มันก็ต้องเอาหมากพี่เออ
น้ำหมาอันนี้
เออเอานั่นก็ได้นะ
ตัว
เอายี่สิบบาทป่ะ
อันจักไร
องค์ละยี่สิบบาท
เออเอาถุงหนึ่งละ
องค์แกงใส่ไก่กัน
ที่กินผมอยากได้อันนั้นไหม
มาสองคนหนึ่งสิ
ครับอยากได้บักต้น บักต้นคือตะกี้ไหม
โอ้ต้นไข่มีดอกบอกต้นน่ะ
เออบักต้นนี่หลีไหมแม่
แม่น บักต้นอีหลี
โอ้ยใหญ่แม่
หน่วยใหญ่ๆตะกี้
โอ้ยได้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 
เดี๋ยวนี้มีแต่ลูกมัน
มันหากินเนี่ยโอ้ยอะไรมันแซ่บเท่าไหร่อ่าของแท้เด้อสมเด็จไหม
ทีมงานคือสิบ่ค่อยเหลือแล้วนะเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ยเขาเจ้าเฝ้าผู้ใดก็ไหลไปเหยียบรถแล้ว
จากเบิดมาพยังนิ่งหนอง
ผมก็เฝ้าหรอกนะ <laughs> เออเอาโอ้ยของอยู่ของกินพี่น้องเลยนะครับมือวันวันวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์กันเอ้ยนั่นนั่นนั่น
เอาคือบ่ได้นึกกินให้บักน้อยๆคือบ่ได้นึกกินให้บักน้อยๆฮะ
ฮะ จักแล้ว เจ้าคือว่าวันนั้นสันว่าเพิ่นปนปะทู่ขายอยู่มั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
ติดตามอยู่นะ
เอออยู่ดีไม่แห้งนะร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย เออ
เอาคนนี้นั่งได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังได้สุกหมด
ซุปหยัง
ซุปหน่อไม้
เอาได้ก็ได้กัดช่อทันตัว
ลูกมันจะกินหยังที่นี่
จักแล้ว
มันบอกว่าซื้อนักกินไปให้มันกินน้ำแน่
อ่า ไอ้มันกับเขาวอีหยังเมื่อนี่เด้ปิ้งนี้จะกินมัน
โอ้ยบอมันไม่ค่อยกินหรอก
นี่เด้อ่านี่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 
ดักแด้
แล้วเด้เดี๋ยวบาท
จ้า
ไปซื้ออีกเจ้าขายอยู่เด้อเนาะ ซื้อห้าสิบบาทนั่นเอาให้นะ
อ่ะอย่าเอาหลายว่ามีผู้กินน้ำเอายี่สิบบาท
เอาข่อยก็เสียไว้ตู้คือเก่าตัว
ไงไงหมาย้ำ
คุณอ่ะหวกดีไง
ฮะ
หวกกบ
หัวโกบกระเปียงใส่ก่อนแม่โอ้ยโอ้พ่อย่องให้เนี่ยเถอะ
เขา
พ่อเฒ่าจะเทียแต่เตีย
ย่องให้แน่ย่องให้แน่เอาหน่อยเด้อครับในพระธาตุเชียงชุ่มไปพระธาตุ
ไอ้ยายเนี่ยลูก
จ้ะเอามาไทยแม่ได้ละเอามาเออเดินมาเอา
สิได้บอกตาว่าเห็นไหมไหมนะ
มาไทยนะ เออนั่น
อ่ายังยังนุ่มๆอยู่นะได้ไปลูกนะแม่บ้านคือพวก
นั่นนั่น แม่บ้าน อ้าวสมพรสมพรสมพรจ้าจ้า
พวกงามจ้ะค่ะ
ยักแล้ว
แล้วยังนุ่มๆอยู่เนาะ
โอ้สมพรเถาะแหม่อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งผู้ใดก็ได้น่านะสาธุสาธุเด้อจ้า
ไปมาแวะตลาดนัด
เอามาแม่มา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 
จับแผงให้
เอาอยี่สิก็ได้เดี๋ยวเอามาครับพี่น้องครับรอตลาดสดนั่นละเนอะอ่าได้ได้กินหลายอยู่
แม่ค่ะโฆษณาให้น้ำ
สิเขาเมื่อแหละเอาผู้ใดอยากเสี่ยงโชคก็มาร้านนี้แหละเนี่ย
ตลาดนัดคลองถมนี่คมน้องจาน
อ่า ตลาดนัดคลองถมคลองหยัง เอาเอา
ถม
นั่นถมไป
ยิ้มนะดิล่ะ
ตลาด
เออเนี่ยหัวก็ได้ดอกจะยิ้มเถอะ
เอ้าคือคือบ่งานคือคือเสือคือตึงอยู่
เป็นไง
เอาท่านี้ก็พอแล้วพอแล้วก็แสงเดียวกันนั่นละแสงเดียวกันนั่นละอยู่น้ำกันนั่นแหละ
เป็นไง ตลาดนัดคลองถม
ตลาดนัดคลองถมบ่
นี่คอมยังเกาะ
นี่ร่วมน้องตาล
นี่คมน้องตาล วันเสาร์เด้อพี่น้องเด้ออยากซื้อของกินก็มาแวะนี่เมื่อวันเสาร์ศุกร์เสาร์ละ
เสาร์อาทิตย์
ขันฝนว่าห้ามมาขายดีอยู่
เสาร์อาทิตย์
เราครับห้ามกับ
ห้ามก็มาเขาเนาะ
แม่นครับ
นั่น
อาชีพพ่อค้า
ใครอยากเสี่ยงโชควันนี้
มานี่เด้อ
เศรษฐีเอาเงินมาแจกแล้วเนี่ย
ไม่มาแจกแล้ว
ตัวกับเศรษฐีตัวเงินมาแจกโมไหมเออเอา
ทุกทุกเสาร์อาทิตย์นะคะเด้อมาเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ดีมีแห้งสุขคนนะพี่น้องเด้อติดตามไล่กันเลยเอาไทยเอาแม่แม่นั่นแล้วขายไก่อยุ่นมันขายยัง
ขายเอ็นค่ะ
เออเห็ดตัวนั่นเห็ดกระด้างคุณก็สมงัว
แซ่บเด็ดสุดท้ายนี่สมแท้
เสียบอยู่มันทางหนักแล้วแม่เนี่ยหนักแล้วหนักแล้วอยู่ดีมีแห้งสุขคนสุขคน
ครับไป
ครับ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 สมพรสมพรเออครับครับครับพี่น้องครับเอาครบแล้วครบแล้วมาเนี่ยครบแล้วครบแล้ว มันเป็นฤดูตัว
ก็เลยจื้อบ่ได้
มันเป็นตามฤดูคันแรกมันก็แดง
ไปแล้วก็ย่างอ้อมตลาด
พอแล้วพอแล้ว